เห็นบ่เพิ่นน่ะให้พิเศษอีก
สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ผู้ใดนำใจห่าวหันเฮาก็ประกอบให้อีกได้
บ้านสองคอนพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงให้ขึ้นลูกเลี้ยง
อุ้ยระวัง ระวังขี้ดินอันเขาอันเขาปุ้นเด้อ
โอ้กินเขาขอบคุณเด้อเพิ่นว่าเด้อ ทั้ง หัวหน้าเพิ่นว่าหันมีขอบคุณ ระวัง แต่จะดิ้นไปเข้าหันละ
<laughs> มันสิแงะพ่อมันสิแงะ
เออแย่ฮัดแล้วเว้ยเพิ่นว่าเอามาบ่ดีบ่แซ่บเพิ่นว่า อยากให้กินประเสริฐมาเพิ่นเอาที่ดินใส่
เด็กๆ <coughs> น้ำขึ้นมาพ่อนี่ลื่นได้ได
มันมันสูงบ่ เออน้ำ
โดย
วางสองสามมือหัน แลนเพื่อจะเป็นหาดได้ ไปลูกมาเอาขึ้นเอาขึ้นรถลูกเอาขึ้นรถ นั่นนั่นเลยเพิ่นผู้อามาให้เฮาเด้ลำบากไกลปานใดเพิ่นอามา
ไกลพ่อไกลไกล
ไกลบ้านมาฮอดแล้วก็
เพื่อนั่งเฮือกับเฮิงเติบ
เฮาก็ต้องหาหันมาแตะบ้านได้ก็ลูก
บ้านน้ำมงพ่อ
สีสว่างน้ำมงเฮา
โดยโดย
อันเขามีใต้บ่
ไผเกาะ
อันเขามีใต้บ่
ไผน้อบ้านนี้
อยู่บ้านสีสว่างได้
อ๋อ
หัวหน้าของรอนตะกี้
โอ้ยันเฮาบ่ฮู้อยู่
แล้วคอยมาเป็นนักเรียนคอยเรียนการทหารอยู่อัน
น้ำข้าวปุ้นโอ้ยง่ายกุ้มๆ
เออเรียนนักอันนายชุด
เด็กๆขึ้นมาก่อนเด็กๆ ขึ้นมาก่อนลูกเดี๋ยวขี้ดินมันสิง่ายถึกข้าวปุ้น
ระวังระวังลมมัน
ขี้ดินมันสิง่ายถึกข้าวปุ้นขึ้นมาก่อนลูก ใช่เอาหนังลงมาสัน ผัวเจใส่เด็ก
ไก่
ล้างน้ำแข็งมาเลย
เอาเข้ามาทางในเพื่อเด้อบรรดาพ่อแม่ประชาชน
<laughs> โอ้ย
แต่ละครอบครัวเข้ามาลองดู เอาเชิญเข้ามาทางในพี่เนาะ
นักแห้ง โอ้ย นักแน่นักแน่ตัวนั้น นักแน่นัก
เจเจหันออกทางนอก
โน้นเนาะ
เจหันออกทางนอก
นักนักหันขึ้นโน้นเลย
เออ
ก็ได้พี่น้องเขานั่งในเลยว่ายุ่งกับแมนอยู่เนาะ
สบายดีท่านผู้ชม
แก้วน้ำเธอเนาะ
โลกหนาว
ตัวได้ยังเก่าเอาไปอันนั้นอันนั้นเลย
กับน้ำกินมวยของข่อยบ่น่ะ
เอาแต่ละที่ละเนาะแต่ละครอบครัว แต่ก็บรรดาแรงงานเข้ามาทางในพี่แหละ มารอถ่าอยู่ในพี่แหละเนาะ
เอาไป
เพื่อเมื่อกันที่ได้ไลฟ์เฟซอยู่
อย่างหัวเนี่ย
ที่กินข้าวโบตีนในเพื่อน
ตื่นตันเลยพี่น้องโอ้ยโอ้ย มาเพิ่นก็ โอ้ย ตื่นตันตื่นตัน เพิ่นย่อข้าวย่อน้ำคักแน่ กลืนจนสิบ่ลงแบบ อื้อ ตื้นตันแฮง ยัง เด้อนะเพิ่นเอาน้ำมาให้กิน อย่าไปกินน้ำเขาเจ้าได้เขาเจ้าแฮ่งก็ขาดน้ำกินอยู่ น้ำเราก็มี <laughs>
บนเนี่ยนะ ถ่ายรูปกับเบิ่งให้เขาเจ้ามาต้อนรับ
ปาลงไปว่ะเอาขนมให้เด็กน้อยก่อน
ผัวผัวแจก ให้ผัวแจก <laughs> เจอำลากากีดากู
สันมวนสันมวน
สุดถือว่าสุดนี่คือขึ้นไลฟ์สบายดีได้อจ้ะพี่น้อง เฮ้ยอันนี้ให้ก้อนเด้อเฮ้ยมันมันเป็นขนมปังตัวนี้นะ ให้ก้อนหนึ่งตัวนี้นะ
ผู้ได้แล้วผู้บ่ทันได้เด้อเราเบิ่งเด้อ
และผู้บ่ทันได้อะนะจังเข้าไป ผู้ได้แล้วก็ออกมา มันบ่คู่กันได้เด้อ เพิ่น ฝีมือก็ได้ เฮ็ดอะไรก็มาทั้งตำทั้งยวกนำ
ว้าว <laughs> ว่าจะเป็นมวนเด้
ไม่ใหญ่ทั้งหลังนะ
โยนสาก
เอาไปไม่ใหญ่ทั้ง
แจกผู้เฒ่าทั้งนี้นะเด้อผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งนี้นะเด้อเออ
แจกให้มันผู้คนนะฮะนะ
ลายอลีพี่น้องเอ้ยเอิบน้ำพาขางลาย
ทุกไปไปจัดการน้ำนะ สองคนสามคนแล้ว
ใครแต่คนทำมาหลายสิบห้าคนพี่น้องเอ้ย พอน้องที่แท็กก็มาซอยคือกัน เบิดแล้วบ่ขนมน่ะ
เอาเลยลูกเอาโลดเอาโลดเอาโลดเอาไม้ในเผาแอนเนื้อกินได้นี่ เผาแอนเนื้อไม้ในกินได้นี่
ที่ทางหลังเจ้าคุณก็มีพี่ เขาเจ้าเข้ามาแล้ว
เลียนคิวนะลูกมันจังแล้วไว้
ลาแล้ว
หอมบ่าวบอย
อ้าวมันคือบอกกินข้าวปุ้นเหรอ นี่บอกกินข้าวปุ้นอยู่นี่ ฮะ
ไปถ่ายเอากระปุ่น
มีอยู่
ยัง
เออไปเบิ่งมุมข้าวปุ้นดู
นี่ไทย
อะไร
มาแจกมาสั่งรถทานพี่น้อง
โอ้เจมีตำหงบ้าน
โซนนะโซนกระปุ่นนี่พี่น้องเอ้ย โซนกระปุ่นเขาก็มีอยู่สามสี่หาคนเนาะจัดการอยู่ โอ้ยน้ำลายแตกนะเจ๊
แต่จากนรกจ้า ฮอดสวรรค์ตก
ตามนี่เด้จ้ะ ตามนี่ก็เอาไว้เราได้ เออ เอานี่
เฮ้ยเฮ้ย ม่วนอะไร ผู้สาวสมน้อยก็หลายหลายมาสุดนี่
เออ ผู้ใหญ่มันบ่กินเนาะ โอ้ย แพงแพงหมูหลายกว่าตัวเองเนาะ กันเองกันเองเด้อ ฮะ มาเด้อน้ำน้ำน้ำ มาซื้อน้ำเด้อ สั่งได้
กำลังกำลัง
เพชร
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อบุตรแขกเด้อไกลใจเด้อ ได้น้องพ่อได้มาบริจาคสบัดสมพ่อให้อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยร่ำรวยพี่นามาอุดหนุนใหม่อีกเข้ามาทวง
สนี่ป่าลิ้นน้ำจังหวะเป็นวินพี่น้องเอ้ย โอ้ยชาวบ้านกันนะฮักโพดโพ
เขียวเปิดแน่
อืม
บริมา
โอ้ยพักเบรกก่อนพี่น้องเอ้ย จากที่สั้นเมื่อยเออจากซีซั่นม่วนสักกับเมื่อยได้บัดนี้ มึงคือมานั่งเจ้นั่งลงรถนั่งคือกูนะ เออ จัดไปสิ
ประชาสัมพันธ์เลย
ด่ากูเปียกนั่งหน้ามาพี่บักนิ้วบักอันนั้นมาพ่อพี่มาขอ
กินมันเป็นเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งสิถาม
ข้าพเจ้าประกาศอยู่เรื่อยๆเนาะกินมันเป็น เป็นถ่านเป็นหยังเป็นจอกเป็นหยังอะนะ แต่มันอนามัยเลยได้มาแล้วของครูบาเลยเด้อ
บอ เขาบ่ได้ให้ส่งเขาบอกว่าจะทิมจอกนั่น
ไปจะได้จะกิน
มันเบิดแหละมันเบิดแล้วเอามาเติมใหม่
เรื่องสิตักให้ ผมเป็นคนเครื่อง
เออย้ำมันหกวัด
ที่ตรงไม่ได้ทุนคุณก็ได้
มันเบิดแล้วมาเติมได้เด้อค่ะเด้อ
ไป มาก็ลงไปคนเครื่องเขา
บอกเล็กน้อยนะอย่าให้ทิมแก้วนะ
หรือว่าจะกินกับพุ่นกับบ่เอาเนาะเครื่องบริจาคมันนี่เนาะชาวบ้านจะคนเอาเองเด้อ ว่าสิจ้างคนคนมานี่ เออ
เมืองเมืองทีม ทีมข้าวปุ้น เป็นได้นะเออข้าวปุ้นนะ ฮะ เป็นได้นะข้าวปุ้นเฮาฮะ
เอามาเฮือนน่ะหยุดก่อนเด้อกินอยู่นี่น่ะได้เพราะว่าเพิ่นยังสิลงมาอยู่ เอามือเฮือนน่ะกิน
เออจะไปถอกกัน
หน้ามืดแล้วมันแสบคนเนาะ
ไปให้มาจากใจ
เด้ทุ่งกระสอบ
ลงไปโคตรเครื่องลงไปโคตรเครื่อง
เออน้ำมันหน่อยพอดบ่แต่ว่าอันเส้นมันย่างอยู่
มันขุนมันขุนแล้วมันตักลาย ใส่ไม่เท่าในลูกใส่ข้างๆนี่
นานๆตักให้แม่ใหญ่นะ
ไปใส่หมด ใจขอบใจ
หนังมันขุน
ของบริจาคมาใหม่ มาจากทางใดน่ะแม่ อ๋อ <laughs> โดยสาธุ
อยากกินน้ำเปล่าบ่ โอ้ยผู้สาวจะมันงามนะ
อ๋อเห็นลืมเห็น <coughs> ต้นริ้วปะทะกับใบหนาดโดนๆจั่งเห็นกันเป็นจั่งใดสบายดีอยู่
โดยสบายดีสบายดีอ้าย <laughs> เป็นไงอ้ายสบายดีบ่
สบายดีอยู่อืม
ได้อยู่ได้อยู่
อืมเป็นจั่งใดบูธน้ำเรา
น้ำเขียวนะ
เบิ่งถามถามพ่อแม่ก่อนแซ่บอยู่บ่แม่อันข้าวปุ้นนะตำบักหุ่งเป็นตาเผ็ดแท้อะอันยังเผ็ดนะมักอันข้าวปุ้นน่ะบ่เผ็ด <laughs> สั่งเขาแม้ว่าบ่ให้เผ็ด
มันหักเพชรซื้อ
โดยแม่โดย
เออ
สาธุ
พี่นาน้ำท่วมมาใหม่
<laughs> น้ำท่วมมาใหม่ <coughs>
มาแจกอันเสือแพร่นี่บ่ได้กินคือกระบุนเนาะกระบุนนี่ขากะลิเขาว่า
เออ <laughs>
กินแต่นีมนะแม่มันว่า
ในส่วนนี้ก็ขอบใจไปผู้ใจบุญเบิดซุผู้ซุคนนั่นแหละเนาะที่ร่วมช่วยกันสมทบทุนโรงทานมื้อนี้เนาะถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีเราก็ก็บ่มีงานนี้เกิดขึ้นพี่น้องเอ้ยสาธุบุญนำขอให้อยู่ดีมีแรงกันซุผู้ซุคนอย่าเจ็บอย่าไข้มีเงินใช้กันหลายๆบรรยากาศโอ้ยอบอุ่นตั้งแต่ตั้งแต่ลงเรือมา <coughs>